เครื่องมือช่างตัวท็อปสุดดีสุด อึดสุด RICOTA เบอร์หนึ่งเครื่องมือช่างนะคะ ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้มาเจอกันได้ที่งาน RICOTA for Professional ค่ะ ในงานก็จะมีให้พี่ๆนะคะ ได้ทดลองใช้ด้วยเป็นการเปิดตัวที่สุดว้าวมากๆเลย ภายในงานของเรานะคะ ยังมี Talk Show สุดพิเศษเลย จากคุณหรั่งพระนคร คุณเอิร์นวัดใหญ่ แล้วก็คุณโจอี้ กาน่านะคะ แล้วก็ยังมีปิดท้ายด้วยนะคะ กับโชว์มายากลแสนสนุกจากคุณคิวสีธัญญาค่ะ แล้วก็ภายในงานของเรานะคะ ก็มีอินฟลูชื่อดังมามากมายเลย คุณแบงค์พรชัยนะคะ คุณสมชาย DIY คุณอ้นบ้านทองกวาว แล้วก็อีกมากมายหลายท่านเลยค่ะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับ 200 ท่านแรกที่มาร่วมกิจกรรมภายในงานของเรารับไปเลยค่ะ เซ็ตสว่านไขควงนะคะ ให้ฟรีกลับบ้านไปเลย เครื่องมือช่างตัวท็อปสุดดีสุด อึดสุดด้วยขุมพลัง 25 โวลต์ค่ะ รับประกัน 3 ปีเต็มนะคะ ใครที่เป็นสายใช้งานหนักนะคะ ต้องการความทนความอึดเป็นพิเศษ แนะนำเลยกับ RICOTA ค่ะ ก็มาเจอกันได้เลยที่งานของเราในวันที่ 16 พฤศจิกายน โรงแรมรามาการ์เด้นวิภาวดีรังสิตค่ะ